ดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับร้านจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เรา <laughs> สดใสของเราอยู่ดีๆนะคะ ผู้ชายก็จะพาเราไปส่งของที่นครปฐมนะคะอำเภอเมืองนะคะ วันนี้นะ เป็นตู้สีลิ้นชักนะคะ ของยังมีนะสวยๆเลยนะคะ ของแบรนด์กิตติเหล็กหนามากนะคะ ตัวนี้นะ อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง นะคะ หรือจะใช้เบอร์นี้ add เป็น ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะคะหรือจะเป็นช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Google Map นะคะ ก็ search เข้ามาได้ที่จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะคะ โปรโมชั่นปีใหม่เรายังมีอยู่นะ ส่งฟรีนะคะ พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคมนี้นะคะ โปรเด็ดโปรดีอย่างนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ เท่าไหร่เราก็ไปส่งให้ฟรีนะคะ ตามระยะเวลาเนาะ ใกล้จะหมดเขตแล้วนะ ถึงวันที่หนึ่งมกราคมเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมรีบๆมาจัดซื้อกันนะคะ มีกุญแจล็อกได้นะคะ ทุกใบนะคะ ของสีลิ้นชักนะคะ หรือว่าจะเป็นตู้เหล็กประเภทอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย อันนี้ก็สวยๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะไปส่งที่นครปฐมกันเนาะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ